คุณพระเจ้านะคะสำหรับช่วงเวลาที่ ผ่านมาที่พระเจ้าปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ให้โอกาสเราในการที่เราทุกคนยังมีชีวิตที่เดินตามแผนการของพระเจ้านะคะเช้าวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรมสองซามูเอลบทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงสิบแปดนะคะ
ต่อมาภายหลัง ดาวิดทรงโจมตีคนฟิลิสเตียและปราบปรามได้ และดาวิดทรงยึดเมืองเมเทกฮัมมาได้จากมือคนฟิลิสเตีย พระองค์ทรงโจมตีโมอับ ทรงให้พวกเขานอนลงที่พื้นดิน ทรงวัดพวกเขาด้วยเชือก ทรงวัดเชือกยาวสองช่วงสำหรับพวกที่ให้ประหาร และทรงวัดเชือกช่วงหนึ่งสำหรับพวกที่ทรงไว้ชีวิต คนโมอับก็กลายเป็นข้ารับใช้ดาวิดและนำเครื่องบรรณาการมาถวาย ดาวิดทรงโจมตีฮาดัดเอเซอร์บุตรเรโหบกษัตริย์เมืองโสบา ผู้เสด็จไปฟื้นอำนาจของพระองค์ที่แม่น้ำยูเฟรติส และดาวิดทรงยึดทหารม้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ทหารราบ สองหมื่น คน และดาวิดทรงตัดเอ็นขาม้ารถรบเสียให้หมด เหลือไว้ให้พอแก่รถรบหนึ่งร้อยคัน และเมื่อคนซีเรียชาวเมืองดามัสกัสมาช่วยฮาดัดเอเซอร์ กษัตริย์เมืองโสบา ดาวิดทรงประหารคนซีเรียเสีย สองหมื่นสองพัน คน แล้วดาวิดทรงตั้งกองทหารประจำป้อมไว้ ท่ามกลางคนซีเรียชาวเมืองดามัสกัส และคนซีเรียก็เป็นข้ารับใช้ของดาวิด และพวกเขานำเครื่องบรรณาการมาถวาย พระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ดาวิดในทุกแห่งที่ดาวิดเสด็จไป และดาวิดทรงนำโล่ทองคำที่ทหารของฮาดัดเอเซอร์ถือนั้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และกษัตริย์ดาวิดทรงริบทองสำริดมากมายยิ่งนัก ไปจากเมืองของฮาดัดเอเซอร์ คือจากเมืองเบทาและจากเมืองเบโรไท เมื่อโทอิกษัตริย์เมืองฮามัตทรงทราบว่า ดาวิดรบชนะกองทัพทั้งสิ้นของฮาดัดเอเซอร์ โทอิก็ส่งโยรัมโอรสของตนไปเฝ้ากษัตริย์ดาวิดเพื่อคำนับและถวายพระพรที่ดาวิดทรงรบชนะฮาดัดเอเซอร์ เพราะว่าฮาดัดเอเซอร์เคยทำสงครามกับโทอิ และโยรัมได้นำเครื่องเงิน เครื่องทองคำ และเครื่องทองสำริดไปถวาย สิ่งเหล่านี้กษัตริย์ดาวิดทรงมอบถวายแด่พระยาเวห์พร้อมกับเงินและทองคำ ซึ่งทรงได้มาจากบรรดาประชาชาติที่พระองค์ทรงรบชนะ พระองค์ก็ทรงมอบถวายด้วย คือได้มาจากเอโดม โมอับ คนอัมโมน คนฟิลิสเตีย อามาเลก และจากของที่ยึดมาจากฮาดัดเอเซอร์โอรสของเรโหบ กษัตริย์เมืองโสบา เมื่อดาวิดเสด็จกลับจากการประหารคนเอโดมในหุบเขาเกลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน พระนามของพระองค์ก็เลื่องลือไป และพระองค์ทรงตั้งกองทหารประจำป้อมขึ้นในเมืองเอโดม พระองค์ทรงตั้งทหารประจำป้อมในเอโดมทั่วไปหมด และคนเอโดมทั้งสิ้นจึงเป็นข้ารับใช้ของดาวิด และพระยาเวห์ทรงช่วยกู้ดาวิดในทุกแห่งที่เสด็จไป ดังนั้นดาวิดจึงทรงปกครองอิสราเอลทั้งสิ้น และดาวิดทรงทำความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมเพื่อชนชาติของพระองค์ทั้งสิ้น และโยอาบบุตรนางเสรุยาเป็นแม่ทัพ และเยโฮชาฟัตบุตรอาฮิลูดเป็นราชเลขา สาดกบุตรอาหิทูบและอาหิเมเลกบุตรอาบิยาธาเป็นปุโรหิต และเสไรอาเป็นอาลักษ์ และเบไนยาบุตรเยโฮยาดาเป็นผู้บังคับบัญชาคนเคเรที และคนเปเลตและบรรดาราชโอรสของดาวิดเป็นที่ปรึกษา
ค่ะเช้าในวันนี้นะคะเราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในหัวข้อ เชื่อก่อนแล้วพระพรจะตามมานะคะ ในสองซามูเอลบทที่แปดนี้หลังจากที่ดาวิดมีความตั้งใจที่อยากจะสร้างพระนิเวศเพื่อพระเจ้า ทั้งที่พระเจ้าไม่ได้ทรงบัญชา พระองค์ก็ทรงอวยพรดาวิดเพราะมีความตั้งใจดีของเขา <coughs> ดาวิดก็ทรงทำสงครามและล้วนแต่ได้รับชัยชนะ ทั้งต่อคนเอโดม คนโมอับ คนอับโมน คนฟิลิสเตีย คนอามาเลก คนซีเรีย และฮาดัดเอเซอร์ กษัตริย์เมืองโซบรา และดาวิดทรงยึด ทหาร ทรงยึดทหารม้าและทหารราบได้เป็นจำนวนมาก แล้วคนซีเรียก็เป็นข้ารับใช้ของดาวิด และพวกเขานำเครื่องบรรณาการมาถวายแก่ดาวิด และดาวิดทรงได้โล่ทองคำของทหาร และทองสำริดมากมายมาจากฮาดัดเอเซอร์ และโทอิ กษัตริย์เมืองฮามัต และได้นำเครื่องเงิน เครื่องทองคำ และเครื่องทองสำริดไปถวายแด่ดาวิด แล้วดาวิดก็นำสิ่งเหล่านั้นมาถวายแด่พระเจ้า ที่ได้จากประชาชน พระนามของดาวิดก็เลื่องลือไป พระเจ้าทรงช่วยกู้ดาวิดในทุกแห่งที่เสด็จไป ดาวิดก็ทรงปกครองอิสราเอลทั้งสิ้นอย่างยุติธรรมและเที่ยงธรรม โดยที่ดาวิดมีโยอับเป็นแม่ทัพ เยโฮชาฟัตเป็นราชเลขา สาโดกและอหิเมเลกเป็นปุโรหิต เสนยาและเอ่อเป็นอารักษ์ เปนยาเป็นผู้บังคับบัญชาคนเรทีและคนเปเลก บรรดาราชโอรสของดาวิดเป็นที่ปรึกษา ทั้งหมดที่ ดาวิดสำเร็จนี้เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงอวยพรดาวิด เพราะดาวิดทรงรัก ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเป็นอย่างมาก พระเจ้าจึงอวยพรดาวิดให้เป็นผู้นำปกครองอิสราเอล และได้รับชัยชนะในการทำสงคราม ในการปกครองอิสราเอล ซึ่งก่อนหน้านี้การปกครองอิสราเอลเป็นของซาอูล แต่หลังจากที่ซาอูลไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำให้อิสราเอลทำสงครามแล้วพ่ายแพ้คนฟิลิสเตีย แต่ตอนนี้โดยการนำของดาวิดผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยเสมอ สามารถชนะ ได้ไม่เพียงแต่คนฟิลิส ไม่เพียงแต่คนฟิลิสเตีย แต่รวมทั้งชนชาติอื่นๆที่อยู่รอบข้างด้วย ทั้งหมดทำให้เราเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราก็จะได้เกียรตินี้มาจากพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงมอบสิ่งที่ดีที่เหมาะสมให้กับเราเหมือนที่พระองค์ทรงมอบสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะสมให้กับดาวิดที่ได้รับอยู่ในขณะนี้ ดาวิดเป็นแบบอย่างให้เราอย่างมากในการติดตามพระเจ้าในการเชื่อฟังพระองค์ และในตอนนี้ดาวิดเองก็เป็นเครื่องยืนยันให้เราเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เราวางใจในพระเจ้า เมื่อไหร่ที่เรายกย่องสรรเสริญพระองค์ พระองค์จะทรงนำเราและ พระพรนั้นก็จะมาสู่เราอย่างล้นไหล ไม่เพียงแต่เราที่จะได้รับพระพรเท่านั้น แต่คนที่อยู่รอบข้างเราก็จะได้รับพระพรด้วยเหมือนกัน เหมือนอิสราเอลที่ได้รับพระพรเพราะดาวิด เชื่อฟังพระเจ้า ทุกคนล้วนแต่เป็นพระพร ล้วนแต่เป็นพรซึ่งกันและกันในตอนนั้น ทำให้ อิสราเอลได้รับพรอย่างพระ ทำให้อิสราเอลได้รับพรที่มาจากพระเจ้า โดยเฉพาะการสงคราม อิสราเอลอิสราเอลได้รับชัยชนะ ไม่ว่าไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเป็นคนเก่ง แต่ว่า แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขาต่างหาก เราเองก็เหมือนกัน หากเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็จงเลือกทางให้ถูก โดยการที่ให้พระเจ้านำหน้าเรา เหมือนที่ดาวิดให้พระเจ้านำหน้าตลอด ไม่เพียงแต่ชัยชนะในสงครามที่ดาวิดได้รับเท่านั้น แต่พระเจ้าอวยพรอิสราเอลให้มีสันติภาพ ผลสืบเนื่องจากการสู้รบของดาวิดในบทที่แปด ทำให้ท่านสามารถปราบศัตรูได้ อย่างราบคาบ และมีกองกำลังของอิสราเอลในประเทศต่างๆรอบด้าน เพราะว่านั่นหมายความว่าต่อไปนี้จะไม่มีชาติใดที่จะมาสู้อิสราเอลได้ เพราะถ้าหากเราดูในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบข้อที่ห้าหรือบทที่สิบสามข้อที่สามสิบสี่เราจะเห็นว่าศัตรูของอิสราเอลล้อมเมืองของอิสราเอล แต่ในตอนนี้พระเจ้าทรงอวยพรให้อิสราเอลให้กองทัพของอิสราเอลล้อมเมืองศัตรูอื่นไว้ได้ ดังนั้นทำให้เราเห็นว่าทั้งสิ้นการ ทั้งสิ้นที่ดาวิดได้สำเร็จนั้นมาจากพระหัตถ์ของพระเจ้า การปกครองของดาวิดขยายจนท่านเริ่มมีชื่อเสียง รวมทั้งการที่มีบุคลากรเข้ามาช่วยงานบริหาร ตามที่บันทึกไว้ในข้อที่ สิบห้าถึงสิบแปด ดาวิดปกครองที่ใดที่นั่นมีแต่ความยุติธรรมและเที่ยงธรรม ในข้อที่ สิบห้า ทำให้ชื่อของท่าน มีเรื่องลือไปไกลและข้อที่สิบสามเป็นไปตามพระสัญญาของพระเจ้าไว้ทุกประการ นอกจากนั้นบรรณาการที่ท่านได้รับล้วนแต่เป็นของที่ดีทั้งสิ้นท่านได้รับเครื่องเงินเครื่องทองเครื่องทองสำริดมากมายล้วนแต่เป็นของมีค่าที่ถูกรักษาไว้และถูกนำมาใช้ในยุคของโซโลมอนในการสร้างพระวิหารในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปดข้อที่แปด ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่า พระธรรมในตอนนี้ทำให้เราเห็นว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าจัดเตรียมการจัดเตรียมของพระเจ้าเพื่อเป็นการที่ดีสำหรับผู้ที่เชื่อดังนั้นเราเองก็เหมือนกันบางครั้งเราอาจจะเริ่มต้นด้วยความทุกข์ยากบางครั้งเราอาจจะเริ่มต้นด้วยความเหนื่อยหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้าแน่นอนว่าพระองค์จะทรงนำหน้าและพระองค์จะทรงเคียงข้างเราเสมอพระองค์จะไม่ละทิ้งเรา และสิ่งที่ สิ่งที่เราเชื่อวางใจในพระเจ้านั้นก็จะนำมาซึ่งผลกันที่ดีที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านชีวิตเราดังนั้นขอบคุณพระเจ้านะคะที่มีเรื่องราวของดาวิดในตอนนี้ที่ทำให้เราเห็นว่า จงเชื่อวางใจในพระเจ้าให้เราเชื่อก่อนและพระพรจะตามมาค่ะเราก็จะอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะก็คือให้เราอธิษฐานให้ดาวิดเป็นแบบอย่างในการที่เราจะเชื่อวางใจในพระเจ้าเพื่อที่เราจะเป็นพรให้กับคนอื่นอีกต่อไปนะคะอธิษฐานร่วมกันค่ะ